ซื้อคอนโดมาแต่ให้อยู่ได้แค่ 15 ปีนะ อาจจะงงๆใช่ไหมครับว่า เอ้า เราซื้อคอนโดมาก็เป็นเจ้าของคอนโดนี่ทำไมอยู่ได้แค่ 15 ปีล่ะ เรื่องของเรื่องครับคือปอไปตกแต่งคอนโดให้กับลูกค้าท่านหนึ่งมา ซึ่งกรรมสิทธิ์ของคอนโดเป็นแบบ leasehold ครับ แปลเป็นภาษาไทยว่าการเช่าถือครองอสังหาระยะยาว 30 ปี แต่คอนโดที่ลูกค้าท่านนี้ซื้อมาเหลือกรรมสิทธิ์อีกแค่ 15 ปีครับ ปอเองก็ถามพี่เจ้าของไปนะครับว่ามันจะคุ้มไหมนะครับพี่ สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นครับทำเยอะขนาดนี้เหลือเวลาอีก 15 ปีก็หมดกรรมสิทธิ์แล้วนะเขาก็บอกมาครับว่าก็ได้มาแล้วจะปล่อยไว้เฉยๆเสียค่าส่วนกลางไปเปล่าๆหรือปล่อยเช่าสภาพนี้เลยก็น่าจะได้ค่าเช่าที่น้อยมาก สู้ทำไปเลยและอัพค่าเช่าให้ได้สูงๆดีกว่า ก็ลองสมมุตินะครับว่าทำเสร็จออกมาแล้วเป็นแบบนี้คอนโดอยู่หลังสวน location ดีมาก 2 ห้องนอน 100 ตารางเมตร สามารถอัพค่าเช่าได้เป็น 75,000 บาทต่อเดือน ใน 1 ปีเราจะเก็บค่าเช่าได้ 900,000 บาท ตลอดระยะเวลา 15 ปีที่เหลือคิดเป็นเงิน 13 ล้าน5แสนบาท แต่อันนี้พี่เขาไม่ได้บอกนะครับว่าได้คอนโดนี้มาแบบไหน ได้มาที่ราคาเท่าไหร่ อาจจะยึดมาหรืออาจจะหลุดจำนองมา แต่ถ้าถามว่าเป็นเพื่อน